โอ้โห สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้อยู่กับ JENG Legacy คนดีคนเดิม กับผม JENG Legacy นะโอ้โหเจอทีมตึงอีกแล้วว่าเกมนี้ ไปเอ้ยวันนี้ก็ได้เอ็มบัปเป้มานะครับ <coughs> เอ็มบัปเป้ ร่างยิงไกลอ่ะ ทางนั้นไม่กดวะ วันนี้ก็มาเล่น rank ตึงๆนะครับ ประมาณ rank ประมาณตอนนี้อยู่อะติด top 100ล่ะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะ เฮ้ย ช้าจังอะ เปิดตัวอย่างสง่างาม โอ้ย เชลซีเป็นเจ้าบ้านนะครับอุ้ยใช้โค้ชเหมือนกันเลยว่ะ บ้าเปล่า ใช้โค้ชเหมือนกันเดะเลย ไปครับเชลซีเคลียร์ก่อน อุ้ย โอ้โห เกือบโอ้โห อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ยเร็วจังวะเข้า ใจเย็นๆโอ้โหไม่เงย จ่ายออกไปก่อน สวย สวยโอ้โหโรนัลโญ่จ่ายติด โอ้โห โดนไปก่อนนะครับหนึ่งลูกหนึ่งตุงตุง เล่นอะไรครับเนี่ย บ้าไปละจ่ายมา โอ้โหต้องค่อยๆเล่นแล้วครับ โอ้โหมาเลยโดนเลย สวย ยกสวยๆเมสซี่โอ้โหไม่ได้ ยังไม่ได้ยังไม่ ไม่เงยลงเลยเมสซี่ตักอะไรปะ โอ้โหออกข้างสวยๆเลย โอ้โหหรือว่าจะโดนละ ไม่โดน ไอ้บ้าเอ้ย ช่วงนี้ดูเกมมันหน่วงๆวะ ใช่ไหมท่านผู้ชม เกมมันหน่วงๆวะ ฮะโอ้โห หรือว่าเน็ตผมหน่วงวะ เต็มหัว อะไรเนี่ยคาวาคาวตัวนี้มันโหดจังวะ ร่างอะไรวะเนี่ย โอ้โห ช่วงนี้เล่นอะไรเนี่ย เล่นอะไรเนี่ย เล่นอะไรแล้วเจอลูกสูตรอย่างนี้เอ็มบัปเป้ เหลืออะไร เรียบร้อยเมสซี่ซ้ำอ่ะของจริงเวลา เอ็มบัปเป้ยิงเมสซี่ซ้ำอ่ะของจริงอ่ะ ก็ตีเสมอมาเป็น 1-1 แล้วนะครับผม 1-1 อะ 1-1 อะไร 2-1 อันนี้แหละเนี่ยจะโดนแล้วเนี่ย 2-1 อ่ะ อือหือ ยังอยู่ครับยังอยู่ ยังไหนไม่เท่ายังอยู่โอ้โห ยกมา เอ้าได้เฉย นิ่งๆไป เรียบร้อย ธรรมดานะ ก็โหดนะตัวได้มาใหม่ก็โหดอย่างนี้ล่ะ เอ็มบาบูอ่ะ อะไร เอาไม่น่าโหดละอุ้ย สวยเคลียร์ไปก่อน เคลียร์ไปก่อน เคลียร์ไปก่อนแล้วพลิกจังหวะ นี่ไง นี่ไงนี่ไงเอาหลุดเดี่ยวโรนัลโดครับ พลิกโอ้โหไม่ได้ปะ อีเป้ย ยังอยู่ที่ 2-1 ครับจังหวะเมื่อกี้อาจจะ3นะแต่ผมไม่ได้กด skill โอ้ยถ้าจ่ายเมื่อกี้หลุดก็จบอะ และจบหรือเปล่าสูตรนี้ได้ตลอด เอ็มบาบูโอ้โห ผมนี่ขึ้นเลย ขึ้นมง ไม่ใช่อะ มัวละ เต็มหัว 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 เต็มหัวโอ้โหเล่นแรงมากครับทางด้านเรอัลมาดริด แรงอะไร ลิวเนล เต็มหัว โอ้โห อะไรวะ เสียดายนะครับ ดูตะกี้มงไม่ โอ้โห เข้าพรวด เคลียร์ไปก่อน โอ้โห หมดเวลาได้ไงอาจารย์ อะไรวะเนี่ย 2-1 ครับก็มาดู ก็มาต่อกันที่ครึ่งหลังเลยนะครับ โอ้โห สู้ยากนะฮะจ่ายมา ก็เขาเลยแมสซี่ยกให้ไม่ถึงว่ะ ตัวสูงยังอ่ะทางนั้นอ่ะ ดักบอลไม่ได้สักทีครับจังหวะนี้ เอาไง จ่ายมาให้กับเป้เป้จ่ายให้เมสซี่เมสซี่จ่ายให้เป้เป้จ่ายให้ซี่ก็แล้วจังหวะนี้เอาได้บอล ติดดีแล้ว ติดแล้วเสียเอ้ย โอ้โหโดนจากทางด้านข้าง เสียบสกัดไปโอ้โหติดเซฟสวย เอ้า จูดไปเล่นหน้ากูทำไมล่ะจูด จุ๊บ จุ๊บโอ้โหอยากได้ จ่ายไป จ่ายไป จ่ายไปแล้วยกนิ่มๆว่ะ เอ็มบาโบ อึ๊บโอ้โหไม่ได้เอา โรนัลโดโดนเสียบครับล้มไปแล้วไอ้บ้าเอ้ย สวยเอาไม่สวยไม่ได้ โดนสวนมาจังหวะนี้ครับต้องรออยู่นะกดแล้วก็ตัด เกม ตัด โอ้โห ดีนะเขาเปิดไม่ตรงนะ เปิดไม่ตรงอ่ะ เปิดไม่ตรงเปิดไม่ตรงโอ้โห โอ้มาเขาสวนอย่างเดียวแล้วเราเสียบอลง่ายจัดอ่ะ เราเสียบอลง่ายอ่ะเอา คิมิซึตัวอะไรเนี่ย ปาบเข้ามาปาบออกไปวิ่งไม่ทันวะโอ้สวนกันไปสวนกันมาครับจังหวะนี้ดูเดือดกันมากในท้ายเกมครับผม ท้าย พายุ เจอพี่สอนบอลไปหนึ่งทีครับ จ่ายมาสวยๆอย่างนี้เบอร์ลิงแฮมยกโอ้โหไม่ถึงวะ เอาถึงเฉย เอา เดมเมโอ้โหเดมเบเล่ผิวจัด โอ้โหเอ้าหรือว่าเข้า ลึกว่าเข้าไปแล้วนะครับผมไม่เข้าเฉย ก็ถือว่ารอดตัวไปครับทางด้านมาดริด แจ็คโอ้โห จ่ายไว้ เอ้า เฉย นี่ไงมาดิ โอ้โหไม่ถึงว่ะ จริงๆผมจังหวะนี้ถ่วงนะ ถ่วงไป10 นาทีสุดท้ายถ่วงไปเอ้า10โอ้โห นาทีสุดท้ายก็ไม่เว้นนะครับโอ้โห จบเลยเฮ้ยพวกเรา จบกันมันเดย์ โอ้โห ยกไปสวยๆอย่างนี้ ยังมีโอกาสนะครับ2 นาที ยังมีโอกาส สวยตัดบอลได้ เอ็มบัปเป้ โรนโยจ่ายให้คาร์ลอสคาร์ลอสจ่ายให้เมสซี่โอ้โห โอ้ยเฮ้ยเอ้ยหนัก สวยอ่ะ นาทีบาปอ่ะ อาจารย์เป่าดิ เมสซี่โอ้โหก็เรียบร้อยนะครับเมสซี่นี่พระเอกเลยนะครับในตอนท้ายเกม ก็ได้เมสซี่เป็นพระเอกในตอนท้ายเกมนะ คาร์ลอสจ่ายสวยแหละเมื่อกี้ ส่วนมากคาร์ลอสจะไม่จ่ายไม่ค่อยสวยนะ คาร์ลอสจะ speed ดีมากกว่านะคาร์ลอสจ่ายไม่ค่อยสวยมันจ่ายสวยช็อตสุดท้ายนี่มันแปลกๆนะ ก็ไม่มีอะไรละเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน สัปดาห์ละคลิปอะ ชีวิตคนละแบบอะอะไรวะ ก็ ยังไม่ไปอีกเหรอ ยังไม่ไปเอ้ยไปเหอะไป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 เจอกันคลิปหน้า จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย Let's go.